ไปแล้วมักบ้านล่ะ มีคนเดียวบ่คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้ มีแต่ความจริงใจ เฮ้ย ไอ้น้องก็โสดอยู่ได้ บ่ได้คิดตัวนะ baby เฮ้ย ทำอะไรก่อน อุ้ยสแน็คเปลี่ยนไปอ๋อไม่ใช่นี่แฟนคลับ
นี่ยังอยู่ไหมเหรอ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรสแน็คเอ้ย อ๋อสแน็คคุยกับแม่วาย
สวัสดีครับพี่บูม
อืมอุ้ยสแน็คเอาไม่ใช่
สนด
สนดสนด
ตอนนี้
เทเวอร์ รองเท้านั้นฉันขอได้ไหม ฉันชอบเหลือเกิน ตัวเล็กน่ารัก สนดคะเราจะได้ฟังสแน็คร้องเพลงวันไหนนะ
เดี๋ยวจะปล่อยแล้วนี่ เอ็ม วี cover เสร็จแล้ว
จริงเหรอ
เหลือปล่อยหาวันปล่อยอยู่
จริงว่า
วันที่ไม่มีกิจกรรมจริงเสร็จแล้ว
พี่อยากให้สแน็คมีเพลงสักห้าเพลงอ่ะ
ขอไอขอสปอนเซอร์จากไอบูม
เอาบอ เอาเหรอคงขอบอสแล้วมั้งขอเลยพี่ มีโอกาสไหมในอนาคตมีโอกาสอะ
ได้ มี
จริงปะเนี่ย
ซื้อไว้แล้ว
จริงปะเนี่ย
ซื้อเพลงใหม่ไว้อยู่
เอ้ย พี่รอเลยนะ
แอบแอบซื้อไว้
อ่าสนดพูดเองนะสนดพูดเองนะ
จริงอันนี้ไม่ได้โกหกแอบซื้อไว้แอบซื้อไว้เองแล้ว
เตรียมรอเพลงสแน็คห้าเพลง
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่แอบซื้อไว้แล้ว
เออ อยากให้ปล่อยเร็วๆ นี่
อ่าฮะ
ไอ้น้องก็โสดอยู่ได้ บ่ได้ขี้ตัวนะ baby พอได้แค่เนี้ยร้องมานานนะ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรต้องร้องได้หมดเลย
เฮ้ย เฮ้ยสนดบอกว่าหนูจะมีเพลงในอนาคตห้าเพลงจริงหรือไม่
จริงค่ะ
ไม่ได้ซื้อไว้เยอะขนาดนั้น
เฮ้ย ไม่เรียกขนาดนั้น
ไม่ได้เยอะ
อนาคต
อนาคต
อนาคต นานไหม
ร้อยปีก็คืออนาคต ถูก
นานไหมในอนาคต
โอเค ปล่อยพรุ่งนี้
หนูพกปืนมาทำไมคะสอหอตามหาอยู่ ไม่ใช่ โอ้ ไม่ใช่เนาะยัง
อ๋อสงกรานต์เราเอาก่อนเลย
เออ
สงกรานต์
อ่ะ ความน่าฮักนะฮะ เอ้ยเอ้ยฉีดตายไปเลยนั่นไงนั่นไง ประเด็นคือ ประเด็นคือแบบเอามาแกล้งแฟนคลับ แอบเคืองแฟนคลับ แล้วก็มาแกล้ง
แจ่มเลย
เฮ้ย
ไปวนรถขึ้นมาก็ได้นะ ไม่เดี๋ยวเดินลงไปด้วยกันเนี่ยแหละไป
ไปสวยเป๊ะน่ารักสแน็คไงจะใครล่ะ
ไปทานข้าวอะ
เอ้ยบายทุกคนบ๊ายบาย
เดี๋ยวจะไปทานข้าว